ครูดีสร้างชาติไทย ราชภัฏเชียงใหม่สร้างครูดี สวัสดีค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สถาบันชั้นนำนักศึกษาครู และสาขาวิชาอื่นๆ บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มีคุณลักษณะที่ดี และตามมหาวิทยาลัยกำหนดดังนี้ค่ะ คนดีหมายถึงบัณฑิตที่มีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน มีความซื่อสัตย์ ขยันอดทน มีความสำนึกรักในท้องถิ่น และความเป็นไทย ซึ่งมหาวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมเหล่านี้ในหลายกิจกรรม จึงทำให้ความดีเหล่านี้เกิดในตัวบัณฑิตทุกคนค่ะ
ไอ้ครับไอ้ครับ นี่หนึ่งครับ
ความรู้ดีหมายถึง บัณฑิตที่รู้จักแสวงหาความรู้ประสบการณ์ ในวิชาที่ศึกษา และสามารถประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม การจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยมีการจัดอย่างเหมาะสม เรียนรู้จากสถานการณ์จริงและลงมือปฏิบัติจริง ของเรื่องก็คือสอนให้เด็กรู้จักรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ เค้าโครงของเรื่องนะคะ มีอยู่สองครอบครัวนะคะ
บุคลิกภาพดี หมายถึงบัณฑิตที่มีลักษณะท่าทางที่ดี การพูดจาดี การแต่งกายดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี การวางตัวได้อย่างเหมาะสมถูกต้องตามกาลเทศะ และการเข้าใจถึงวัฒนธรรมของตนเองและวัฒนธรรมข้ามชาติ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จึงมีการกำหนดให้นักศึกษาแต่งกายด้วยชุดนักศึกษาอย่างถูกระเบียบ เพื่อเป็นการสร้างเสริมวินัย และมีการกำหนดให้นักศึกษาสวมชุดพื้นเมือง เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น และมีการให้นักศึกษาทักทายด้วยท่าทางกริยาที่ดี
สุขภาพที่ดี หมายถึงบัณฑิตที่มีสุขภาวะที่ดีครบทั้งสี่ด้าน ได้แก่ หนึ่ง สุขภาวะกาย สอง สุขภาวะจิต สาม สุขภาวะสังคม และ สี่ สุขภาวะทางปัญญา มหาวิทยาลัยได้มีการจัดหาจัดสรรอุปกรณ์กีฬาและสถานที่ในการออกกำลังกายให้กับนักศึกษาด้วยครับ
พลเมืองดี หมายถึงบัณฑิตมีวินัย มีความรับผิดชอบ เคารพกฎระเบียบของสังคม เสียสละ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน นักศึกษาทุกคนมีความเป็นพลเมืองดีในตัวอยู่แล้ว ทางมหาวิทยาลัยเป็นเพียงส่วนหนึ่งในการส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีของนักศึกษาค่ะ
นักศึกษาของเราจึงเป็นนักศึกษาที่ตรงตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ที่พร้อมทำงานเพื่อสังคม ดังวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยที่ว่า เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับประเทศ ในการผลิตและพัฒนาครู และเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น